PEA จังหวัดลพบุรีคว้ารางวัลอีกครั้งกับการแต่งไทยเทิดพระเกียรติแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์ เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2558 PEA เขต 3 ภาคเหนือจังหวัดลพบุรี ได้เข้าร่วมกิจกรรมในพิธีเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งมีหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนนักเรียนประชาชน เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โดยงานปีนี้จัดระหว่างวันที่ 14 ถึง 22 กุมภาพันธ์ 2558 ณ พระนารายณ์ราชนิเวศ จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้ PEA จังหวัดลพบุรีได้ร่วมในขบวนเทิดพระเกียรติ โดยเดินจากสนามกีฬาพระราเมศวร จนถึงพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช จากนั้นร่วมถวายพานพุ่มต่อหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ โดยในงานเดินเทิดพระเกียรติได้มีการมอบรางวัลผู้แต่งชุดไทยสวยงามและยอดเยี่ยม ซึ่งนายอนุชาเสงี่ยมงาม นักบริหารพัสดุ 7 PEA เขต 3 ภาคเหนือ จังหวัดลพบุรี เป็น 1 ใน 10 ของผู้คว้ารางวัลผู้แต่งกายชุดไทย นับเป็นพนักงานในสังกัด PEA เขต 3 ภาคเหนือ จังหวัดลพบุรีคนที่ 2 ที่คว้ารางวัลการแต่งกายชุดไทยยอดเยี่ยม หลังจากเมื่อปี 2554 นายโชคชัยมณีอนันตเศรษฐ์วิศวกรจากกองบริการลูกค้าได้รับรางวัลเดียวกันมาแล้วสำหรับงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นงานประจำปีที่ยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดลพบุรี เพื่อให้ประชาชนชาวลพบุรีได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่พระองค์ได้ทรงสร้างเมืองลพบุรีให้ยิ่งใหญ่ในอดีต